วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องไว้นะคะ แล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
เพื่อนๆอย่าลืมถ่ายพื้นหลังไว้แป๊บหนึ่งด้วยนะคะ
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆอยากจะให้หัวหลุดออกจากบ่า ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเพื่อนๆแคปหน้าจอเป็นรูปภาพเอาไว้หนึ่งภาพก่อนนะคะ วันนี้เราจะไม่ลบ บี จี ในแอป CapCut นะคะ เราว่ามันไม่ค่อยเนียน กดวงกลมตรงนี้พักแอป CapCut ไว้ก่อนค่ะ เพื่อนๆไปโหลดโปรแกรม Background Eraser มาใช้นะคะ แอปนี้มีไว้สำหรับลบพื้นหลังรูปภาพค่ะ ฟรีค่ะ กดเข้าไปในแอปได้เลยค่ะ เลือก Load a Photo เลือกรูปภาพที่เราบันทึกหน้าจอไว้เมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ ปรับขนาดด้วยลูกศรสีชมพูทั้งสี่ทิศค่ะ เอาไว้แค่ตำแหน่งที่เราจะใช้งานก็พอค่ะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วกด Auto ค่ะ กด Manual ลบช่วงตัวออกให้หมดค่ะ เราจะใช้เฉพาะส่วนหัวเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ กด Save ค่ะ Finish ปัดแอปทิ้งไปเลยค่ะ เราเข้ามาในแอป CapCut อีกครั้งหนึ่ง เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะให้หัวกระเด็นออก ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก กดเครื่องหมายบวก เลือกที่รูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราลบ background เมื่อกี้ไว้ขึ้นมาค่ะ จิ้มที่คลิปนี้หนึ่งครั้งค่ะ หาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือ Overlay คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่สองค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่หัวของเราค่ะ แล้วปรับขนาดให้เท่ากับหัวต้นฉบับ ลากไปไว้ในตำแหน่งเดียวกับหัวต้นฉบับเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังจะเอาหัวเข้ามาเก็บ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก จิ้มที่คลิปที่เราลบ background หนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากไปตำแหน่งที่เราแบ่งฉากเมื่อกี้ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าของคลิป background ค่ะ เลือก keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหลังคลิป background ค่ะ ขยับหัวเล็กน้อยเพื่อให้มีลูกศรสีแดงปรากฏขึ้นตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราจะได้ keyframe ทั้งหัวและท้าย ในระหว่างทางเพื่อนๆจะให้หัวหมุนไปทางไหนเพื่อนๆทำตามนี้ได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ขยับมาเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่หัวแล้วหมุนตามต้องการเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ขยับมาอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่หัวแล้วหมุนได้ตามต้องการเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่หัวแล้วหมุนได้ตามต้องการเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดคลิป background ของเราเลยนะคะ คลิปที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำให้หัวต้นฉบับของเราหายไปค่ะ กดส่งออกคลิปนี้เอาไว้ก่อนค่ะ บันทึกไปยังอุปกรณ์ กดเสร็จสิ้นค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆบันทึกเอาไว้เมื่อกี้กับคลิปพื้นหลังขึ้นมาค่ะ จิ้มที่คลิปที่เรานั่งเก้าอี้หนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่บรรทัดที่สองค่ะ จิ้มที่คลิปพื้นหลังหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันตรึง ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปตึงหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านล่างค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะให้หัวกระเด็นออกมาค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราจะให้หัวกลับมาเก็บที่เดิมค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งแรกที่เราแบ่งฉากเอาไว้ค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกวงกลม กดกลับกัน ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่วงกลมสีเหลือง แล้วปรับขนาดให้เหมาะกับหัวของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ